ในร่างกายของพวกเราทั้งหลายมันก็เหมือนถุงหนังใช่ไหม มันเป็นถุงแล้วก็ใส่อุจจาระไว้ แล้วมันก็มีอุจจาระซึมออกใช่ไหม แล้วก็มีช่องอยู่เก้าช่อง ช่องตาช่องหูสองช่องจมูกสองช่องปากหนึ่งทวารหนักทวารเบาเนี่ยมันมีมันมีที่ไหลออกเนี่ยเก้าช่องใหญ่ๆแล้วมันก็ซึมอยู่ มันก็ซึมเต็มไปหมดใช่ไหมฉะนั้นเขามองทุกกระแสชีวิตเนี่ยมันก็คือถุงหนัง ถุงอุจจาระ มันเห็นแบบนี้นะวานนท์ถึงไม่อยากอยู่ คำว่าเนกขัมมะมันเป็นแบบนี้ มันไม่ติดใจในกามเป็นแบบนี้มันไม่ใฝ่หากามไม่โหยหากามเลย เห็นภาพ เห็นไหม มันอาศัยว่าพอปิดแล้วนะพอปิดถุงนั้นแล้วเบ็ดเสร็จปุ๊บไอ้ถุงหนังที่มันมันซึมอาบไปด้วยไอ้ อุจจาระปัสสาวะที่มันซึมอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็เลยพอคุยกันได้ เอาผ้ามาปิดก็อีก เอาอะไรมาทาตกแต่งเขาอีกไอ้ตรงไหนมันเปื้อนก็ล้างล้างออกตาเปื้อนก็ล้างที่ตาหูเปื้อนก็ล้างที่หูจมูกก็ล้างที่จมูกปากก็ล้างปากทวารหนักทวารเบาก็ล้างล้างเสีย แล้วมันก็ยังพอเดินคุยกันได้อยู่ แต่มันเยิ้มตลอดเวลาไหม มันไหลเยิ้มตลอดเวลายังถามหนูปัญญาขันธ์ว่า กินอาหารเนี่ยถ้าขนาดที่กินอยู่เนี่ยถ้าน้ำมูกเนี่ยมันไหลฟุดลงมาในในถ้วยของเราอ่ะในจานเนี่ยหนูจะกินได้มองไม่ได้ <laughs> กินไม่ได้ของตัวเองแท้ๆกินไม่ได้เลย ถ้ามันไหลฟุบออกมาในขณะที่กินอาหารเห็นไหมเนี่ยแสดงว่าข้างในมันก็เต็มไปด้วยของไม่สะอาดเต็มไปหมดใช่ไหมล่ะ เอาผมว่างั้นนะหนูทำผมยาวๆอย่างเงี้ย ถ้างั้นเอาเอาเอาน้ำมาล้างผม ล้างล้างเสร็จแล้วดื่มได้ไหมโอ้ไม่เอาเลยว่างั้นผมของตนเองก็ไม่ดื่มแสดงว่าไม่สะอาด มันเป็นแบบนี้ ก็มันเต็มไปด้วยของไม่สะอาดอย่างนี้แหละฉะนั้นเนกขัมมะมันสำเร็จจึงชื่อว่าเป็นอิทธิ เนกขัมมะย่อมกำจัดกามฉันทะได้เพราะฉะนั้นจึงเป็นปาฏิหาริย์